ตอบ
อาจารย์ครับเงินซะกาตนี่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้หรือไม่ นี่ถามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เงินซะกาต มันต้องพิจารณาว่าซะกาตอะไร
ซะกาตอะไร
เพราะว่า พอพูดถึงซะกาตเนี่ยคนจะเข้าใจว่าอ๋อซะกาตนี่คน8จำพวก
คนแปดจำพวก
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกซะกาตได้คน8จำพวกทั้งหมด อย่างเช่นซะกาตอย่างเช่นซะกาตฟิตรอ
ยังไงผมยังงงอยู่ อ้าว
ซะกาตุลฟิตเนี่ย ทำไมอ่ะ ท่านนบีสั่งให้จ่ายเป็นอาหาร ก็ ยุงมันเยอะตะกี้ เอาที่ดักมาแล้วก็เอา ลงกระทะเอาเกลือใส่หน่อยคั่วคั่วคั่วกินน้ำท่วมเนี่ย
ให้ผู้หญิงเขากินนะผมไม่กิน
<laughs> มันเยอะจัดนะ
เยอะเยอะ แล้วมันคันยิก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 เลยเด้อโอ้โห
ไม่เป็นไร
ว่าไป
ได้บุญเยอะดี
ได้บุญเยอะดีแต่ว่ามัน
มันเสียสมาธิไปหน่อย
เยอะ ครับอ้าวเชิญนะ
ก็ ในกรณีของซะกาตุลฟิตรซะกาตฟิตรอเนี่ย
ครับ
นบีสั่งให้ออกเป็นอาหาร นั่นคือข้อจำกัดนะ สั่งออกเป็นอาหารแล้วอาหารเนี่ยก็คือตัวมาตัลมาซากีนให้กับคนชนิดเดียวก็คือให้เป็นอาหารแก่คนยากจน
ครับ
เพราะงั้นอันนี้กันออกไป
กันออกไป
กันออกไปพี่น้องไม่ต้องไปดึงซะกาต อันนี้เนี่ยเอาไปทำอย่างอื่น เอาไปช่วยน้ำท่วมเอาไปเป็นค่าน้ำค่าไฟมัสยิดหรือเอาไปอะไรไม่ได้นะไม่ได้ซะกาตอันนี้กันออกไปส่วนในกรณีของ8จำพวกก็มาดูซิล่ะ8จำพวกจะให้ใครบ้าง คนยากจนคนขัดสนอนาถาคน
พอน้ำท่วมเนี่ยมันเริ่มขัดสนแม่อาจารย์
พลั ดถิ่น
เดี๋ยวน้ำท่วมเนี่ย
คนเดี๋ ยวพิจารณาเนี่ย
เดี๋ยว
ใน8จำพวกเนี่ยคนหรือคนพลัดถิ่นหรือเจ้าหน้าที่
เก็บซะกาต
ที่จัดเก็บ
เป็นหนี้
ดังนี้ถามว่าเวลาน้ำมันท่วมมาเนี่ยอาจารย์อามัด มันไม่ได้โดนคนจนอย่างเดียวเรา ใช่ไหม บ้านคนรวยก็ท่วม บ้านคนจนก็ท่วม คนที่จนเวลาประสบกับภาวะอย่างนี้ยิ่งจนไปใหญ่ คนที่เขามั่งมีเขาก็ไม่กระเทือนขนหน้าแข้งของเขาเขาอยู่ได้เพียงแต่ไปมาไหนมาไหนลำบากหน่อยแต่ถามว่า
พอจะมี ลำบาก
ทรัพย์ยังมีไหมทรัพย์ยังมีที่ยังมีไหมทรัพย์สินยังมีเยอะแยะคือไม่พ้นสภาพของความรวยยังรวยอยู่แต่เพียงแต่ว่า
ยังรวย มันอาจจะ
ไปไหนมาไหนลำบากนู่นข้าวของเต็มยุ้งเต็มฉางเลยซื้อกักตุนไว้
ลำบากแค่นั้นเอง
อะไรล่ะอาจารย์น้ำ ดูสิเอา เลิกรายการมานั่งตบยุงเล่นกันดีกว่า
มันบินมาแบบกวนน่ะอาจารย์ คือถ้าบางตัวไม่ควรเราก็ไม่ไปยุ่งกับมันนี่มาทำเป็นมามองหน้า มองหน้าลอย พอตบให้
เอา
ตายสองเนี่ยวางเนี่ย
มี
ตาคาที่
สมาธิหน่อยดิมีสมาธิ
ว่าไป
ผมเลยก็เสียสมาธิไปด้วย ถึงไหนละ
ไม่รู้
อ่ะนั่นไงมัวแต่เป็นจดขา
อ้าวคนรวยก็ยังรวยอยู่
ใช่ เวลาน้ำที่ท่วมมาเนี่ยมันท่วมหมด มันท่วมทั้งหมดเพราะมันไม่ได้เลือกว่าบ้านคนจนบ้านคนรวยตอนนี้เห็นสภาพเห็นไหม บ้านคนจนเนี่ยบ้านชั้นเดียว ปกติเนี่ยก็แย่อยู่แล้วจะกินอยู่ก็ลำบากอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเจอน้ำท่วมอีก
อือฮึ
แล้วบ้านชั้นเดียวอีกจะไปกินตรงไหนจะไปนอนตรงไหนบางคนเนี่ยไอ้ต้องยกแคร่มาพ่อแม่ลูกเนี่ยนอนเบียดเสียดกันเลย
อืม
ชีวิตมันลำบากกว่าเก่า จนก็จน เคยลำบากและลำบากกว่าเก่าแต่ว่าคนจนเนี่ยอยู่กันได้ผมพูดอย่างนี้กรุงเทพเนี่ยให้น้ำท่วมมิดหัวก็ดีเหมือนกันนะ บางทีเห็นแล้ว รำคาญตาคนที่อยุธยาน่ะเขาท่วมกันหนักหนาสาหัสนี่เขา
อืม
แหมเขาอยู่กันได้คนกรุงเทพบางคนเนี่ยแค่น้ำแค่ตะตุ่มเนี่ยในบางที่นะ โอ้ยทำมาหากินไม่ได้แล้วรอของบริจาคมันไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเอง ในขณะที่โน่นเขาเดือดร้อนเยอะแยะกับเราอีกแต่คนที่ ประสบกับความทุกข์ยากจริงๆเนี่ยเราก็ต้องยกเว้นนะแต่หมายความว่าคนที่เนี่ย
อืม
เขาไม่บางคนไม่เคยประสบกับภาวะอย่างนี้น้ำท่วมแค่ตะตุ่มเนี่ย
อืม
เรียก ร้องขออะไรถุงยางชีพ
อืม
ร้องขออะไรต่ออะไรแล้ว หรือบางคนนี่ภาพ แม่ภาพมันน่าอนาถจริงๆรู้ไหม กรุงเทพบางคนนะไม่ใช่ทั้งหมดเดี๋ยวคนกรุงเทพจะมารุมจวกผม
ครับ
นี่ พวกอาสา
อืม
เขาก็เดินลุยน้ำลากเรืออาจารย์อามัดรู้ไหมคนบนเรือเป็นใคร
ใคร
หนุ่มสาวนั่งอยู่บนเรือ
อืม
อ๋อเหรอแทนที่จะให้คนแก่คนเฒ่าเด็กคนป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ หนุ่มสาว แล้วก็คนอาสา
โดนน้ำไม่ได้ค่ะน้ำสกปรกค่ะ
ลากเรือ
แม่โอ้โหเห็นแล้ว
เราบอกว่าอย่างนี้มันท่วมมิดหัวจะเกิด
อืม
จะได้มีประสบการณ์
โดนน้ำหน่อยโอ้โหเย่
คนต่างจังหวัดนี่เขาโดนกันโอ้โหน่าสงสารจริงๆแต่ว่าในกรุงเทพบางเขตเขาก็โดนเยอะนะ
อ่า
อย่างนี้ก็ต้องว่ากันไป อ้าว ตอนนี้ถามว่า ประสบกับภาวะอย่างเงี้ย
อืมจะรับซะกาตได้ไหม
คือ มันมีทั้งคนจนมันมีทั้งคนรวย
มัน ก็ต้องเลือกหน่อยแล้วว่ากันง่ายๆหรือยังไง
คนรวยเนี่ยไม่มีสิทธิ์กิน
ก็ให้เลือกไง
อ้าวสมมุติว่า
ก็ต้องเลือกไง
เนี่ย สมมุติมาอยากยกตัวอย่างอาจารย์น้ำมัดแล้วอาจารย์น้ำมัด ขอยกตัวอย่างซากี้อีกทีหนึ่ง
อืม
ซากี้เนี่ยรวย แต่ว่าโดนน้ำท่วมเหมือนกัน แต่ว่า พอถึงฤดูกาลน้ำท่วมอ้าวครบรอบซะกาตทำไงเนี่ย สมมุติว่ารอบซะกาตเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเดือนนี้เดือนนี้เดือนพฤศจิกาหรือเดือนพฤศจิกาเนี่ย
เดือนพฤศจิกา อ่า
เดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยต้องจ่ายซะกาตแล้ว
อืม
น้ำก็ท่วม
อืม
แต่ตังค์น่ะเยอะถามว่าซะกาตต้องจ่ายไหม
จ่ายสิ
ต้องจ่ายเพราะยังไม่พ้นสภาพของความรวยเพียงแต่ว่าลำบากไปไหนมาไหนลำบากหน่อยเท่านั้นเอง
ต้องจ่าย เราทดสอบเรื่องลำบากเท่านั้นเอง
ต้องจ่ายเพราะยังไม่พ้นสภาพของความรวยเพราะงั้นไม่มีสิทธิ์กินซะกาต
อืม อืม อ
ไม่ได้หมายคืวามว่าทุกคนน่ะมีสิทธิ์กินซะกาต
ม อืม
ตอนนี้ไอ้สภาพที่มันเกิดขึ้นโดยทั่วไปนะ
อืม
ของฟรีเนี่ยใครๆก็อยากได้ใช่ไหมที่รัฐบาลก็เอาไปแจกเนี่ยเขาไม่เลือกคนจนคนรวยเขาแจกหมดคนรวยก็ไปแย่งคนจน
อืมอืม ก็ สมัยผม ทำงานอยู่กับอาหรับ อาหรับให้เสื้อผ้ามาเอาไปแจกฟะกีรมิสกิน อะห์มัด อันตะมัสอูลให้รับผิดชอบ โอ้ยกล่องนี่ประมาณสัก40กล่องได้มั้งเสื้อผ้าของผู้หญิงของเด็กของอะไรต่ออะไรก็ไปที่มัสยิด ก็ไปที่มัสยิดก็จะให้ดูว่าคนรวยอะไรเอ้ยคนจนอะไรเงี้ยให้มาอะไรเนี่ย เจ้าของแฟลต จนกันทั้งนั้นเลยเจ้าของแฟลตบางคน
ก็
ฉันแย่
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกอย่างนี้
อัลลอฮ์
ว่า คือคนเนี่ยรู้สถานะของตนเองดี เกิดสภาพอย่างนี้วิกฤตอย่างนี้คนจนคนรวยเนี่ยต้องช่วยคนจนไม่ใช่ไปเบียดเบียนคนจนแต่ก็ยังมีคนรวยอีกหลายคนเนี่ยไปเบียดเบียน
อืม
แม้กระทั่งเนี่ยบางคนกินถุงยางชีพกินค่าต่างถุงยางชีพบางคนกินค่าต่างของการจะซื้อจัดหาบางคนกินค่าต่าง
อืม อืม อืม
แหม เขาคนจนเนี่ยมันแย่อยู่แล้วเนี่ยถูกเบียดเบียน
อืม
ใช่ไหม
อืม
แทนที่จะให้ความช่วยเหลือคนอื่นหรือบางคนก็ อยู่ได้แล้วประคับประคองได้แล้วก็จะไปรุมแย่งนะคนจนเขา
อืม
เพราะงั้นถามว่าเงินซะกาตเนี่ย ช่วยน้ำท่วมได้ไหม ถ้าเป็นการช่วยบุคคลเนี่ยต้องพิจารณา
ต้องพิจารณาว่ากันงั้นเถอะ
ใช่ไม่ใช่ทุกคน
จะไปสาบเลยก็ไม่ได้อืม
แต่คนที่ เขายากจนเขาขัดสนเนี่ย
อืม
แม้น้ำไม่ท่วมเนี่ยเราก็ต้องให้เขาอยู่แล้ว
อืม
เพราะเขาได้รับในสถานะที่เขายากจนเขาขัดสนยิ่งน้ำท่วมด้วยยิ่งต้องให้เขา
ครับ อืมใช่อืม
ยิ่งต้องให้เขาแต่คนที่รวยอ่ะทั้งน้ำจะท่วมหรือน้ำไม่ท่วมถ้าไม่พ้นสภาพของความรวยอ่ะนะ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
กินไม่ได้